วันนี้มาเก็บผักไปทำกับข้าว ผักชีลาว โอ้ ยอด กรอบมากเลย เป็นดอกแล้วเนี่ย เก็บก่อน หอม โอ้ ไปแกงอ่อม ชีลาว แกงอ่อม เก็บไอ้นี่ด้วย นี้พอกินหรือยังคะ ขอดอกหนึ่ง ขอดอกหนึ่งนะคะ นี่กรอบมากเลย นี่เอาไปผัด จ่ายตลาด เอาแค่นี้พอ เท่าไหร่คะแม่ค้า จ่ายตลาดหลังบ้าน ฟรีค่ะ ไม่มีแม่ค้า โอเค ไปทำกับข้าวก่อนนะคะ ดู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  งามมากเลย เนี่ย งามมากเลย ทำกับข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ผัดหมูใส่ดอกกระหล่ำ อันนี้ลวกหมึก น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่จะเป็นผักค่ะ มาค่ะ กินข้าวด้วยกัน สวัสดีค่ะ กะหล่ำดอกหั่นเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยสดๆ กรอบมากเลย อันก็จะมีใบที่ติดมา ใบเขาก็ผัดได้ เดี๋ยวเราจะมาผัดกะหล่ำดอกกับหมู ที่เราได้ซื้อก็คือน้ำมันกับหมูนี่แหละค่ะ ทำมือเดียว ไม่ได้ตั้งกล้อง ผัดมือเดียว วันนี้น้ำไม่ <coughs> ไม่มีน้ำมันหอย น้ำมันหอยหมดเป็น หมูสับ นี่ เป็นการผัดที่ หอมมาก อันนี้เครื่องปรุงมีรสดีกับซีอิ๊วขาว เอ้ยกับซีอิ๊วเว้ย กับซอส ก็น้ำตาลนิดหน่อย เออเดี๋ยวแป๊บเดียวผัดหมูอยู่ นี่ อื้อหือ สุดยอด จานใหม่ อันนี้ก็จะลวก อันนี้จะลวกหมึก นะคะ หมึก ลวกหมึก เพราะว่าเรามีพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนของเรา ไม่ต้องซื้อ เราจะทำน้ำจิ้ม เห็นไหมการมีผักอยู่หลังบ้านเนี่ย ก็ ไม่ต้องได้ซื้อ มีสดๆกินหวานๆ เครื่องปรุงก็ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย เพราะว่า ของมันสด นี่ได้มาแล้ว ผักยังกรอบอยู่เลย ขอใช้มือชิม <laughs> กินคนเดียว อืม อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มหมึก ผักของเรา มีเรดิสมีเนี่ย ผักสดๆค่ะ เราขอลวกหมึกก่อน หมึก ใบตะไคร้ทิ่มลงไป ไม่ได้ยำนะคะ เราจะจิ้ม จิ้มซีฟู้ดไปเลย นี่ค่ะ